สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับ ไฟล์วิดีโอนะครับที่ render มาจากโปรแกรมอื่นนะครับ อย่างเช่นวิดีโอของผมนี้นะครับ render มาจากโปรแกรม Light tracer นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรม render ไฟล์ ทรี ดี animation นะครับ ทีนี้เราจะเอาวิดีโอพวกนี้เข้ามาตัดต่อใน Premire Pro นะครับ ปรากฏว่าภาพมันจะกระพริบกระพริบนะครับ หรือว่า ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาน่าจะใช้คำว่า green glitching หรือว่า choppy อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือภาพแบบเหมือน กระตุกกระตุกขาดขาดหายหายเป็นภาพเป็น grid นะครับ ตอนแรกผมก็ผมก็คิดว่ามันจะเป็นแค่ตอน preview แต่ปรากฏว่า render ออกไปมันก็จะติดออกไปด้วยนะพอ pause ปุ๊บมันจะเห็นเลย มันมันจะมีแบบ แค่เฟรมเดียวอะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้วิธีแก้ไขปัญหาก็ อาจจะง่ายนิดเดียวนะครับ ก็มาที่คลิปวิดีโอของเราเลย ที่ไทม์ไลน์นะครับ คลิกขวา แล้วก็ไปที่ Render and Replace เนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้า Dialog แบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็มาที่ Format Format มันจะ เดิมของไฟล์เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ อันนี้คือเราลองเปลี่ยนดู ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ Format หรือว่าโค้ดของของไฟล์วิดีโอนั้นๆนะครับ เราก็มาเปลี่ยนดู มันมีให้เลือกนะครับ ผมก็ใช้ที่ ผมก็มาเลือกที่ Quick Time นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ โอเคออกไป โปรแกรมจะทำการ render คลิปวิดีโอของเรา แล้วก็ replace ลงไป ทับลงไปที่ไฟล์เดิมอีกทีนะครับ ทีนี้เรา ลองมา preview กันดู เห็นไหมครับ ปกติเนี่ยถ้าเลื่อนแบบนี้เลื่อนที่ playhead แบบนี้ มันจะแวบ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 ละเนี่ยมันจะเป็นแบบ glitching ละ ตอนนี้มันมันหายไปแล้ว เราก็ทำการ render ออกมาได้ตามปกตินะครับ นี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เผื่อ เผื่อใครที่กำลังค้นหาวิธีแก้ปัญหาแบบนี้นะครับ แล้วไม่เจอ ผมพบวิธีแก้ปัญหาของมันได้ ก็เลยแบบเอามาทำคลิปไว้แชร์กันนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนอื่นๆนะครับ ที่เจอปัญหาแบบนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ